สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำรถก่อสร้าง หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็น part ที่ 62 แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ชุดนี้มีมาให้อยู่ 4 แบบด้วยกัน เห็นบอกว่ามีลานวิ่งได้ด้วย ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้จริงไหมอ๋อมีลานเนี่ย คันแรกก็จะเป็นรถดำนะ พลาสติกเบามาก วิ่งยังไงเนี่ย ดันถอยหลังหรือเปล่าอ๋อ ดันถอยหลัง คือผมคิดว่ามันถูไปข้างหน้าซะอีก ลานเอื่อยเฉยไปสักนิดนึงนะชุดนี้ อ่ะ มาดูแบบที่2กันบ้าง แบบที่2นี่ก็จะเป็นรถเครน ก็เหมือนกันหมดนะ ต่างกันก็แค่ตรงส่วนด้านหลังเท่านั้นเอง นี่ไง ยืดได้ไหมเนี่ย อ่ะ ยืดได้ ยืดได้ ปรับได้ด้วยนี่ไง แต่ได้แค่นี้เอง อ่ะ ลองให้วิ่งสิ ช้ามาก ไหลช้าดีนะ ชุดนี้ ลานสั้นน่ะ อ่ะ มาดูคันที่3กันบ้างก็คือ รถโม่รถปูน ตัวนี้ก็น่าจะหมุนได้นะ หมุนได้ ใส่ทรายแล้วไม่ได้หรอก คันเล็กเกินไป มีลานให้ทุกคันนะครับ ชุดนี้นะ แต่รู้สึกว่าวิ่งเอื่อยๆสักนิดนึงเหมาะให้เด็กๆนะ เริ่มหัดคานหัดเดินใหม่ๆนะครับ ลานยาวอยู่นะ คันนี้ อ่ะ มาดูแบบสุดท้ายกันบ้างก็คือ รถแทงน้ำ ชุดนี้ ยกอะไรไม่ได้ ปรับอะไรไม่ได้ ยึดเลย รถสวยอยู่ แต่พลาสติกดูบางเบาไปสักนิดนึง แต่ขับง่าย ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ ชุดนี้ไปหาดูกันได้เลย มีมาให้อยู่ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน อ่ะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ